สวัสดีครับ วันนี้ครับเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ เราอยู่ที่หน้าตึกคณะ สี่เจ็ด นะครับ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ ผม penk นะครับ เป็นพิธีกรคู่ร่วมกับเล้งนะครับ
เล้งครับผม
ก็วันนี้ครับมาพาชมบรรยากาศในงานครับ ซี อี Minicon ครับ ก็ Minicon เนี่ยไม่ทราบว่าเป็นคอนเสิร์ตหรืออะไรครับเล้ง
อ๋อ MiniCon นี้เป็น MiniCon Conference นะครับ ก็คือการประชุมสัมมนาของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับผมอืม
อ๋อครับเออแล้วไม่ทราบว่างานประชุมนี้จัดที่ที่ไหนนะครับ
อ๋องานประชุมนี้จัดที่ สี่เจ็ดศูนย์สี่ นะครับ หรือก็คือชั้นล่างของใต้ตึกนี้เลยครับผม
อ๋องั้นเราพาไปชมกันเลยครับ ไป
โอเคเดินไปเลย
ก็บรรยากาศในงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คนก็เริ่มเตรียมตัวกันแล้วนะครับ ที่ลงทะเบียนกันนะครับ อ่ะ มา อ่ะ ลิงก์เข้ามา ก็อันนี้ก็เป็นหน้าห้อง สี่เจ็ดศูนย์สี่ นะครับ เป็นที่จัดงาน ซี อี Mini Concert นะครับ เอ่อ Mini Conference นะครับ ก็ผมขอแบ่งช่วงรายการนี้เอาเป็นสองช่วงนะครับ ก็คือช่วงแรกเนี่ยก็คือให้เล้งเนี่ยทำหน้าที่เป็น
พิธีกร
พิธีกรครับ คอยสอบถามว่าเออรู้สึกยังไงภายในงานนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยครับ
ครับผม
แล้วช่วงสองเนี่ยผมจะเป็นรับหน้าช่วงต่อเองครับ เริ่มเลยครับ
ก็จะสัมภาษณ์สัมภาษณ์คนแถวนี้กันนะ ก็เริ่มจากคนนี้เลยนะ สวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเจ๋งครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ การที่มางาน mini conference ครั้งนี้ครับผม
ก็รู้สึกดีครับ จะได้แบบรายงานด้วย มีความรู้มากมายเลยครับ มีแบบโปรจงโปรเจกต์อะไรงานวิจงวิจัยเยอะแยะเลยครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็ฟังได้เลยครับ
รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
โหตื่นเต้นมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับเอางั้นต่อไปเดี๋ยวลองไปถามคนต่อไปดีกว่า เข้าไปในงานเลยครับ สวัสดีครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มางานของวันนี้ครับผม
รู้สึกดี
อะไรนะฮะ
รู้สึกดี
รู้สึกดียังไงครับผม
ไม่เคยมางานแบบนี้มาก่อนเลย
อ๋อ แล้วนี่ตื่นเต้นไหมครับเนี่ยที่จะได้ present งาน
ไม่ค่ะง่วงนอนมากค่ะ
เอ้ยไหนๆก็ไหนๆเรามาสัมภาษณ์ช่างกล้องงานนี้กันดีกว่า ช่างกล้องครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มางานนี้ครับ
ก็ตื่นเต้นครับ คนเยอะดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ใหม่ครับ เจอกันในงานครับ
ถามคนไหนดี อ่า นี่คนนี้ดีกว่าครับ คุณรู้สึกยังไงครับผมที่ได้เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ครับผม
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะเป็นงานที่จัดครั้งแรก
แล้วรู้สึกยังไงที่ได้เป็นคน present ครั้งคนแรกครับผม
ก็ตื่นเต้นค่ะ ก็ไม่รู้จะทำถูกไหม
อ่า ยังไงก็ให้กำลังใจเชียร์เขาด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
อาจารย์มาละ
อะไรนะ
จะเอาอาจารย์ป่ะ
จะเอาชาร์จด้วยเหรอ
ตอนหลังก็ได้
อ๋อได้โอเคครับผม
จบใครก็ได้เอาคนต่อคนก็ได้
คนไหนดีนะ สวัสดี เอ้าเย้เนี่ยคนนี้ก็ได้มาสวัสดีครับ คุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มามาร่วมงานในครั้งนี้ครับผม คือมันตื้นตันใช่ไหมมันตื้นตันครับรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ present งาน
ตื่นเต้น
มั่นใจแค่ไหนว่าว่างานชิ้นนี้ของคุณนี่จะดีมากๆครับผม
ไม่มั่นใจครับ
เอ้าทำไมคุณไม่มีความมั่นใจเลยครับเนี่ย
เวลามันค่อนข้างน้อยครับ
อ๋อแต่ผมว่ามีเวลาทั้งเทอมเลยนะครับ จะเอาจริงเหรอ สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับอาจารย์
รู้สึกดีรู้สึกดีครับ
อาจารย์คิดว่านักศึกษาจะ present งานได้ดีไหมครับ
ก็น่าจะดีนะครับ
เป้าอาจารย์คิดว่านักศึกษาจะ present งานได้ตามเป้าหมายที่อาจารย์คาดหวังไว้ไหมครับ
ดูเลยมาดูเลย
อย่าลืมมาดูกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะบทนั้นนะคะ ในปัจจุบันนะคะนักพัฒนาเว็บไซต์เว็บแอปมีความต้องการเป็นจำนวนมากในปัจจุบัน ดังนั้น หลากหลายธุรกิจต้องการมีเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของตัวเองค่ะ เนื่องจากมีความต้องการที่จะมีเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของตนเองในปัจจุบันเพื่อให้เข้าทันยุคดิจิทัล
ส่วนแรกเป็นการทดสอบการทำงานของแอปพลิเคชัน แล้วก็ส่วนที่สอง
ใช้ตามองค์ประกอบที่เราต้องการที่เราตั้งค่าในตอนแรก ก็
เกษตรกรรมมีความสำคัญในการสร้างสรรค์อุปกรณ์ในการรดน้ำต้นไม้นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้าง
General Board Imaging Recognition Technology แล้วก็ Expert
เกี่ยวกับความสำคัญของเครื่องมือที่ใช้ด้วยนะครับเพื่อง่ายต่อการพัฒนาครับ
ก็ตอนนี้ครับเป็นช่วงระหว่างเบรกครับประมาณบ่ายสามโมงนะครับเราจะมาดูบรรยากาศกันนะครับว่าคนที่ present ไปแล้วหรือว่ายังไม่ present เนี่ยเขารู้สึกกันยังไงครับมาตามผมไปเลยครับก็สวัสดีครับเอ่ออันนี้ชื่ออะไรบ้างครับขอแนะนำตัว
เอาชื่อเล่นชื่อจริงค่ะ
อ่าแล้วแต่เลยครับ
เอ่อชื่อนางสาวธัญรัตน์ไอซิมค่ะ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ
อ๋อนี่คือสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับอันนี้ต่อไปครับ
อ่าคุณปิยาค่ะ
ต่อไปเลยครับ
ชุติมาค่ะ
อ่าต่อไปครับ
ชื่อณัฐพัฒน์เกิดแก้วครับ
อ๋อก็มีใครที่เอ่อ present ไปแล้วบ้างในในสี่คนนี้ อ๋อก็มีสามคนนี้นะครับ present ไปแล้วอันขอถามคนที่ยังไม่ present ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ารู้สึกยังไงนะหลังจากที่เพื่อนๆทั้งสามคนเนี่ย present ไปแล้วครับอ่ะเรารู้สึกไงตัวเรา
ก็ได้ความรู้อย่างมากเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
แค่นั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่เอ่อเตรียมเรื่องอะไรมา present ครับ
วันนี้นะคะเตรียมเรื่องการศึกษาฐานข้อมูลสำหรับผู้เริ่มต้นหรือว่านักศึกษานั่นเองค่ะ
ติดตามมาดูได้ในช่วงที่สองนะครับอ่ะคนต่อไปเลยครับคุณป๊อป
ค่ะ
ก็ก็รู้สึกยังไงหลังจากที่ present present ไปแล้วครับ มีความรู้สึกว่าเราทำได้ดีหรือว่ามีตรงไหนต้องแก้ไขไหมครับ
ค่ะ มีส่วนที่ต้องแก้ไขอยู่เยอะค่ะ เพราะว่าตื่นเต้นมากจนทำให้แบบว่าลนไปหมดเลย แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับรู้สึกความรู้สึกยังไงครับว่าเออเรา present ไปเนี่ยอาจารย์แบบว่าเวลาอาจารย์เขาเขาถามคำถามมาหรือว่าเพื่อนๆเขาถามคำถามอะเออเราเตรียมคำถามมาได้ดีพอหรือเปล่า
อืม
ก็ประมาณนึงค่ะ แต่ว่าแอบติดติดขัดขัดๆอยู่บ้าง แล้วก็คิดไม่ค่อยทัน
อ๋อคนสุดท้ายนะครับคุณนัทนะครับ
เอ่อก็ยังมีความรู้สึกตื่นเต้นอยู่บ้างครับ การนำเสนอบางครั้งอ่าอาจจะมีพูดผิดพูดถูก อย่างเช่นเราพูดคำหนึ่งไป แล้วก็ยังมีการพูดซ้ำอยู่บ้างครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ผมยังต้องปรับปรุงครับ
อืมครับมาลงกันหนีไปไหนอะหนีไปไหนกัน <laughs> หนีไปไหนกันอ้าวโอ้โหหนีกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ช่วงเบรกก็บรรยากาศภายในงานก็มีประมาณนี้นะครับ แต่เราก็รอติดตามกันในช่วงที่ สอง ต่อไปเลยครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
ศาสตร์ผลวิทยาศาสตร์จะสามารถค้นหาผ่าน เอ ไอ ตัวนี้ ใช่ครับ
ก็คือ Search Engine คือ เอ ไอ ที่
ทำให้เกิดข้อผิดพลาดต่างๆได้ครับ แต่ถ้า ชั่วโมงการทำงานสั้นนะครับ มันจะลดข้อผิดพลาดได้ครับ
เครื่องมือในการ
และเอาไปปรับใช้เหมือนกับการ ศึกษาในสาขาจิตวิทยาครับ แล้วหุ่นยนต์อาจจะเป็นตัวช่วยให้มนุษย์ตรงนั้นนะครับ สามารถดีขึ้นได้
การนำเสนอแค่
ข้อมูลนะคะหมายถึงกลุ่มที่เก็บรวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้สามารถนำมาเรียกใช้ได้สะดวกมีความน่าเชื่อถือค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษาในครั้งนี้นะคะ ก็คือหนึ่งการศึกษาการ
บทนำนะครับ ระบบแขนกลคือระบบการทำงานที่มีการใช้เครื่องจักร
หนึ่งเก้าศูนย์สี่หนึ่ง วันนี้จะมา present เรื่องการศึกษาโปรแกรม ภาษา JavaScript สำหรับผู้ศึกษานะครับ ก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนนะครับว่าภาษา
ก็ขอเริ่มเลยนะครับ ก็สวัสดีอาจารย์เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผู้ร่วมสัมมนาในครั้งนี้นะครับ ผมนายพงษ์พันธ์ครับเรืองพลภาคครับปีหกหนึ่งครับรหัสท้ายสี่สองครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องครับ การศึกษาเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ Computer ครับหรือว่า The Study of ดี เอ็น เอ Computer ครับ แล้วก็มาดูกันเลยครับ มีอะไรบ้างครับ
ก็ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กันในช่วงท้ายของงาน ซี Mini Conference นะครับ มาพบกับ เอ่อสามคณะกรรมการนะที่เป็นผู้ตั้งคำถามให้ให้กับผู้ present นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่คนแรกเลยครับแนะนำตัวกันหน่อยครับว่าชื่ออะไรบ้างครับ
อ่าค่ะ ดิฉันดรจีดาภาจีเยี่ยมนะคะ
อ๋อครับเอาคนที่สองนะครับ
อ่าศาสตราจารย์อนุรักษ์ปลุกสมครับ
คนที่สามครับ
เอ่อผมผมตำรวจโทกนกพลทิพย์ประเสริฐครับผม
อ่าครับคำถามคนเนี้ยวันเนี้ยที่ได้เป็นคณะกรรมการตั้งคำถามให้เพื่อนๆเนี่ยมันยากหรือว่าง่ายหรือว่าความรู้สึกยังไงครับ
อ๋อเหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อยค่ะ ถึงตั้งคำถามคนละข้อนะคะ แต่ว่าเพื่อนมี สามสิบกว่าคนค่ะ ค่ะก็
ครับขอบคุณครับอ่ะต่อไปครับ
อาจจะปวดหัวนิดหน่อยครับ เพราะว่าคำถามต้อง create ใหม่ เพราะว่ามันจะซ้ำกันครับ
อ่าครับ
เนื่องด้วยเรื่องการที่ผู้วิจัยมาศึกษามันคล้ายคลึงกันการคิดคำถามออกมามันยากมากที่จะไม่ให้ซ้ำจากคนก่อนครับ
สุดท้ายนะครับ มีใครอยากจะฝากอะไร ถึงพวกเราบ้างครับ หรือว่าอยากจะพูดอะไรส่งท้ายครับ มีไหมครับ
ฝากติดตาม วิศวะคอมพิวเตอร์ของสุนันทาด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ